5นะครับแล้วก็ คงจะเน้นเป็นรายตัวที่ผลประกอบ
เด็กๆคะเด็กๆเห็นงานที่ครูทรายแชร์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ 1,500
เห็นครับ
เห็นแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราทำแบบพัฒนาทักษะเรื่องคำอุทานนะคะ
แนวต้านเนี่ยก็
เมื่อวานน่ะเราเรียนคำอุทานไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเด็กๆช่วยครูทรายปิดไมค์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่มีเสียงแทรกเนาะโอเคขอบคุณนะคะ ช่วยปิดไมค์นิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะเราดูกันนะคะ วันนี้นะคะแบบพัฒนาทักษะเรื่องคำอุทานเราเรียนคำอุทานไปแล้วเมื่อวานนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ จุกทานข้าวไปด้วยได้นะครับ แต่ว่าจุกเขียนให้ครูทรายด้วยนะ โอเคโอเคนะคะ ทานข้าวได้ใครหิวเอาข้าวมาทานได้เลยนะ อย่าปล่อยให้ท้องว่างทานไปเรียนไปได้เลยนะคะ คุณครูอนุญาตทีนี้เรามาดูกันนะคะ เมื่อกี้ครูทรายให้เด็กๆเขียนวันที่รอไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันนะคะ ข้อที่1เลยค่ะ เรามาดูนะ ข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆเลือกคำอุทานไปเติมในช่องว่างและวิเคราะห์ความรู้สึกนั้น จุดๆๆเกือบตกน้ำแล้วสิเรา เอ๊ะอะไรดีนะ ชัยโยไหมชัยโยเกือบตกน้ำแล้วสิเรา ถูกไหมเป็นคำที่ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกคำว่าอะไรดี เอ๊ะ เกือบตกน้ำแล้วสิเรา โอ๊ยโอ๊ยนี่คือเจ็บปวดนะ มันเกือบตกน้ำมันยังไม่เจ็บปวดนะ หรือว้ายเกือบตกน้ำแล้วสิเรา หรือโธ่แสดงความน่าสงสาร เกือบตกน้ำแล้วสิเรา เราใช้คำไหนที่จะแสดงความรู้สึกได้นะคะ เกือบตกน้ำแล้วสิเราคัดลอกลงไปได้เลยนะคะ
ลอกเลยนะคะครู
ใช่ คัดลอกลงไปได้เลย คัดลอกลงไปได้เลย
ว่าอะไรนะคะ
อ้าวคัดลอกลงไปได้เลยแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปข้อต่อไป
อะไรคะครู
คัดลอกตรงนี้ เดี๋ยวครูทรายเน้นให้ นี่ นี่
ทำไมหนูยังเห็นเป็นแบบรูปครูทรายอยู่เลยคะ
หรอมีใครเห็นขึ้นหน้าจอใหม่ไหม คนอื่นเปิดไมค์สิลูกหนู
ไม่
ยังขึ้นเป็น
เห็นค่ะ
ผม
หนูเห็น
คะ
ไม่เห็นครับผมเห็นแต่ข้อหนึ่ง
หน้าจอใหม่ค่ะ เห็นครับ
ใครเห็นเลข1มั่ง
หนูเห็น
หนู
เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ครับเห็นครับ
โอเคโอเคนะคะ คนที่ยังเห็นค้างบนหน้าจอครูทรายลองกดออกแล้วเข้าใหม่ดูนะลูกนะเผื่อมัน
ครูทรายคะ
จ้าจ้า
ต้องเขียนคำที่เป็นต้องเอาไปเติมไหมคะ
ใช่เติมเลยเติมมา
ไอ้ข้างบนวงกลมอะค่ะ
เติมมาแล้วก็ทำในกรอบเนี้ยลอกในกรอบนี้ลงไปแล้วก็หาคำมาเติมแสดงความรู้สึกอะไรความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ตกใจดีใจเสียใจ อะไรก็ตามนะคะ เอ๊ะเกือบตกน้ำแล้วสิเราอุ๊ยหลุดปากพูดไปแล้วอ่ะเกือบตกน้ำแล้วสิเรานะคะ อันนี้แสดงความรู้สึกอะไรนะคะเอ๊ะเนี่ยสงสัยนะคะเอ๊ะสงสัยโอ๊ยเจ็บปวดชัยโยดีใจ ไว้ตกใจโธ่สงสาร
ครูครับ
การลงทุนอย่างไรให้รอด
ครูครับเขียนข้างบนไหมครับ
กระจายการลงทุน
ข้างบนไม่ต้องเขียน
เขียนว่านักเรียนเลือก
วงกลม
ไปร่วม
อันนี้ไม่ต้องเขียนนะวงกลมอันนี้ไม่
หนูออกแล้วเข้าใหม่นะคะ ยังเห็นเป็นรูปครูทรายอยู่เลยค่ะ
จ้า
ยูเซล
วงกลมอันนี้ไม่ต้องเขียนให้เขียนตรงนี้
รัฐไทยรัฐจากบัวหลวง มีทางดร.กิติพลพฤกษาเมธานันท์
ตรงไหนวงกลมไม่เขียนเหรอครับ
UOB ประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับไม่ต้องเขียนนะแค่เลือกคำในวงกลมไปใส่ เลือกคำวงกลมไปใส่ในกรอบ ให้เขียนในกรอบสีนี้อ่ะอันนี้นี่ ให้เขียนในอันนี้ อันนี้ไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องเขียนแบบว่าคำอุทานเขียนอะไรเหรอ
โอ้ยการฟังครูทรายหน่อยดีคือในวงกลมอันนี้ไม่ต้องเขียนแค่เลือกคำในวงกลมไปใส่ในกรอบ
ครับ
กองทุนในธีมของ ESG
สีแดงเนี่ย เดี๋ยวครูทรายเปลี่ยนกรอบให้อ่ะ
ไทยจะ
อ๋อ
เลือก
เป็นยังไงบ้างติดตามหน้าครับ
ครับ
เอานี่
มันจะลองเรื่องเผลอก่อนเลยมันแคปหน้าจอไว้ก่อนแล้ว นะอันนี้ก่อนไม่เสียดาย แคปไว้ก่อน
อืม
นี่นะเลือกคำมาใส่แล้วก็เอาเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยคือเอา
รู้
สีแดงๆข้างบนคือเลือกคำมาใส่ในกรอบสีเขียว
เจ้า
เฮ้ย
รู้ที่สอง
ไม่สบาย
รู้เก็บพอเจ้ามีเงินให้เก็บเงินไว้ก่อนส่วน
ทำไปพร้อมๆกันได้เลย
รู้ที่สามรู้ใช้เจ้าต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย รู้ที่สี่รู้ขยายดอกผลพอมีเงินต้องรู้จักเอาทุนมันจะทำให้เจ้ามีเงินมากขึ้นถ้าทำตามนี้รวยแน่นอน
เริ่มรู้เริ่มรวยเงินทองต้องวางแผน Happy Money ที่ขายเงินตลาดหลักทรัพย์ไทย
ใช้เงิน Are you ready to be beyond? On new MG5 Beyond.
ครูทรายคะ
สนับสนุนโดย
จ้า
ครูทรายค่ะ
มอร์แกน
ว่า
ไหน
ผู้ออก
ไงคะ
แสดงความ
เครื่องหนูมันไม่เห็นรูปภาพ
อะไรบ้างคะ
ไทยใช้ใหม่
ที่ครูทรายแชร์มาค่ะ
งานอย่าง
มัน
หรอเข้าแล้วออกใหม่ยัง
เข้าหลายรอบแล้วค่ะ
อันนี้คิดว่าเป็นเน็ตแล้วล่ะถ้าเกิดมันยังอย่างนั้นอยู่อ่ะมันจะเป็นเน็ตก็ได้
หรอ ฮอตฮอตเห็นไหม
นะครับให้ความสนใจกับ ESG
เห็นครับ
เพราะว่านอกจากจะได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วยังเป็นการดูแล
เน็ตก็เต็มขีดนะคะครู
สิ่งแวดล้อม ด้วยในตัวนะครับซึ่งล่าสุดมีทางบลจ.
อืม ลองเข้าแล้วออกใหม่ดูสิ
วาได้ร่วมกับทาง
อีกรอบหนึ่ง
CIMB ไทยนะครับเสนอขายกองทุนธีมที่
ไข่มุกไข่มุกเห็นแบบไหนลูก
ผ่านกองทุนเปิดวันเอเชียแปซิฟิก
นั่น เป็นอันที่เป็นขึ้นอะไรค่ะครู
ปี เปิดจนถึง
ที่เห็นที่ครูใส่วง
ไม่ใช่อัน
เปิดขายไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับ
เห็นที่เป็นเคาะเลขหนึ่งไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
วัน
โอเค
ใจสู่ ผ่านการ
อ่ะคนอื่นๆนะคะโฟกกับ
ลงทุน กองทุนเปิดวัน
หยก
เอเชีย
กับการเห็นเป็นอะไรลูก
นะครับ แต่ที่น่า
เลขหนึ่งนะโอเค
เห็นเป็นเลขหนึ่ง
การ ลงทุน 1,000 บาทจะบริจาค1
จ้าจ้าจ้า
บาทให้กับทาง
เฟิร์น
ก่อนนะครับ
ลองเข้าแล้วออกใหม่ดูนะ
แล้ว วันนี้เราก็ได้เรียนเชิญสองท่านนะครับมาร่วมคุยกับเราในรายการก็คือคุณพจน์ อริณสุตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบลจ.วันและอีกท่าน
ค่ะครู
เห็นไหมเฟิร์น
ยังไม่
เฟิร์นกดออกก่อนเฟิร์นกดออกแล้วกดเข้ามาสิ
ข้อสองเลยค่ะครูทราย
เพื่อนเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เพื่อนเสร็จแล้วเรามาดูนะคะเรามาดูกันเดี๋ยวครูทราย ลบก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ลบเนี่ยที่ทำไว้มันจะไปหน้าต่อไปด้วยมันจะตามไปด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดู เฉลย ยังไม่เฉลยอ่ะไปข้อสองก่อนเดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวข้อที่สองถามว่ามีคำเหมือนเดิมเอ๊ะแสดงความสงสัยโอ๊ยแสดงความเจ็บปวดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครูทรายครับ
จ้าจ้าแป๊บนึงได้ยินเห็นไหมเห็นที่ครูทรายแชร์ไหมคะ
ไม่เห็นครับ
เห็นนะโอเคนะคะ
ไม่เห็นหนูไม่เห็นครูทรายครูทรายหนูไม่เห็น
หรอไม่เห็นหรอเดี๋ยวแชร์ให้ใหม่ เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคนะคะ
เห็นแล้วค่ะขึ้นข้อสองแล้ว
ข้อที่สองนะคะข้อที่สองเหมือนเดิมนะคะเอ๊ะแสดงความสงสัยนะคะโอ๊ยแสดงความเจ็บปวดชัยโยแสดงความดีใจว้ายแสดงการตกใจหรือโทษแสดงความสงสารนะคะให้เด็กๆเลือกคำอุทานเนี่ยในวงรีรีเนี้ยนะคะลงไปเติมนะคะในช่องว่าง เลือกเลยค่ะจุดๆใครลืมกระเป๋าไว้ ควรใช้คำว่าอะไรดี
ครูคะ
ค่ะ
อันแรกยังไม่ได้เขียนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเฟิร์นไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟิร์นตามเดี๋ยวเฟิร์นตาม
ไม่เป็นไร
ในที่ครูทรายส่งให้นะคะ เด็กๆเรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปข้อต่อไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
จ้าไปข้อต่อไป
ขอแคป
ข้อที่3นะคะ
ตรงนี้จะเป็น
ข้อที่ 3 ถามว่า
ที่ดีมากๆ ทำให้
เดี๋ยวนะ
เรา
ครูใส่
ในตลาด
เรื่อง
เรา
ข้อที่ 3นะคะ
ในตลาด
เขาถามว่า
ดู
ในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้วนะคะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เรา ไม่เด่น
แสดงความรู้สึกอะไรนะคะ
มีประโยชน์มากถึงเรามองว่า
ให้เด็กๆเลือกคำมานะคะ
ถ้า เกิดเนี่ย
เลือกคำมาตอบครูทรายนะคะ
ในแง่ของ ในแง่ของ
จุดๆในที่สุด
ต้นทุนที่เราดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้าง
พวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้ว แสดงความรู้สึกอะไร เลือกคำมาตอบ เอ๊ะ โอ๊ยชัยโย วายโทนะคะ
พื้นที่เนี่ย รถ
ควรเลือกคำอะไรดีให้เหมาะสมกับประโยคนี้นะคะ
ตัว ทั้งหมดเราที่บอกว่า เอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นบ้านเราเหมือนแบบเป็นบ้านเราแล้วก็เป็น
คนไหนที่เปิดไมค์ไว้คะ ปิดไมค์นิดนึงนะคะ
พื้นที่เกิดที่เรา
ลงมือทำเลยนะ ข้อ3ใช่เราก็แจ้งว่าแสดงความรู้สึกดีใจนะคะ ไหนเมื่อกี้เฟิร์นตอบว่าอะไรนะคะ
เขียนดีใจ
เมื่อกี้เฟิร์นตอบว่าอะไรนะคะ
ชัยโยค่ะ ชัยโย
ชัยโย ในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้ว แสดงความรู้สึกอะไรคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจนั่นแหละ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆเรียบร้อยไหมเดี๋ยวเรา
แต่ว่าข้อ สองแคปไม่ทันกับ
อะไรนะ
แคปไม่ทันค่ะ
ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวครูทรายอัปโหลดคลิปลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นตามดูในคลิปได้นะ ไม่เป็นไร มีเวลาให้นะคะ มีเวลาให้ส่งนะ อ้าว เด็กๆพร้อมไหม เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลย
ครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาข้อต่อไป ข้อที่4ค่ะ ข้อที่4นะคะ จุดๆๆลุกไม่ขึ้นเลย แสดงความอะไรดี ชัยโย ลุกไม่ขึ้นเลย อย่างนี้ได้เปล่า ไม่ได้นะคะ เราต้องแสดงความรู้สึกให้ตรงกับประโยคนะคะ เอ๊ะ ลุกไม่ขึ้นเลย หรือโอ๊ย ลุกไม่ขึ้นเลย หรือชัยโย ลุกไม่ขึ้นเลย หรือว้าย ลุกไม่ขึ้นเลย หรือโธ่ ลุกไม่ขึ้นเลย ให้แสดงความรู้สึกนะคะ เอ๊ะ เนี่ยแสดงความรู้สึกสงสัยนะคะ โอ๊ย แสดงความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ชัยโย แสดงความรู้สึกดีใจ ว้าย แสดงความรู้สึกตกใจ หรือโธ่ แสดงความรู้สึกสงสารนะคะ ให้เด็กๆเลือกมาค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่4กันแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งแล้วก็จบแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดให้ทำ5ข้อนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ เด็กๆลองลงมือทำเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปนะคะ ดูข้อต่อไปค่ะ เขาถามว่าจุดๆน่าเห็นใจเธอจริงๆ ควรใช้คำว่าอะไรนะคะ ควรใช้คำอุทานอะไรที่เหมาะสมกับประโยคนี้นะคะ เอ๊ะ น่าเห็นใจเธอจริงๆ โอ๊ย น่าเห็นใจเธอจริงๆ ชัยโย น่าเห็นใจเธอจริงๆ ว้าย น่าเห็นใจเธอจริงๆ หรือโธ่ น่าเห็นใจเธอจริงๆ แสดงความรู้สึกอะไรให้บอกด้วยนะคะ
อือหือ
น่าเห็นใจเนี่ยน่าจะเป็นการแสดงความรู้สึกแบบไหน
ข้อห้า
วันนี้เด็กๆที่มานะคะ เดี๋ยวนะ โอเค จูนเพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูก จูนถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูทรายอัปโหลดคลิปให้แล้วจูนตามดูในคลิปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อห้าอะไรไม่ชอบ
ครูทรายคะแสดงความรู้สึกโถคุณน่าสงสารใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แสดงความรู้สึกสงสาร
ง่ายมากเลยอะงานครูทราย
ครูครับ เสร็จแล้วครับ
ง่ายเดี๋ยวก็จะมียากนะ
เหมือนกัน
มียากมีง่ายสลับกันไปนะคะเด็กๆเดี๋ยวคนไหนยังไม่เสร็จเดี๋ยวครูทรายรอค่ะ
เสร็จเหมือนกัน
คนไหนยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอจ้ารอ
ผมครับ
อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ข้อที่5นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งงานกลับมาที่ครูทรายได้เลยนะคะ เพราะว่าเรา
ครูทรายค่ะ
ว่าไงลูก
ถ้าเพื่อนเสร็จกันหมดแล้วหนูขอลอกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราตามดูในคลิปนั่นแหละ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
เพราะว่าครูทรายจะให้เขาส่งให้เพื่อนส่งมาหาครูทรายในไลน์ครูทรายนะคะ แล้วเดี๋ยว เราเรียนเสร็จเราก็จะเสร็จงานเหมือนกันนะคะงานก็จะเสร็จไปพร้อมกับคลาสเรียนนะคะสำหรับเด็กที่เริ่มเรียนด้วยกันตั้งแต่แรกเลยสำหรับเด็กที่ตามไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวดูคลิปนี้ย้อนหลังนะคะ แล้วก็สามารถส่งงานครูทรายได้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ใครยังไม่ทันมีไหมคะ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ
มีใครตามไม่ทันไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ไปข้อต่อไป ทีนี้ละ เรามาเฉลยละเดี๋ยวครูทรายกดลบอันนี้แป๊บหนึ่ง อ๋อใครยังไม่ปิดไมค์รบกวนปิดให้ครูทรายนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเสียงแทรกขึ้นมานะคะ ปิดให้ครูทรายนิดนึง
เติม
โอเคค่ะปิดแล้วเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งถูกไหมคะใครทำถูกมั่ง
ผมครับ
อ่ะใครทำถูกแล้วใครทำถูกแล้วติ๊กถูกไปได้เลยค่ะใครทำถูกแล้วติ๊กถูกได้เลยส่วนคนไหนทำไม่ถูกนะคะ
ถูก
หนูมีปากกาแดงไหมหนูใช้ปากกาแดงแก้ลงไปได้เลยลูก คนไหนทำไม่ถูก
ผมใช้ปากกาแดงครับ
จ้าใครใช้ปากกาแดงแก้
ครูครับ
ครับ
ใช้ติ๊กถูกใช้ปากกาอะไรครับ
ติ๊กถูกก็ใช้ปากกาแดงแก้ก็ใช้ปากกาแดง แก้ได้เลยแล้วเดี๋ยวครูทรายจะตรวจซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ
เอาหน้าจอบัก Ya suka beli di lah hui.
อ่ะข้อที่สองนะคะข้อที่สองเฉลยข้อที่สองนะคะ เอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้แสดงความรู้สึกแปลกใจนะคะแปลกใจก็ได้สงสัยก็ได้นะคะครูทรายอนุโลมให้นะคะแสดงความรู้สึกแปลกใจก็ได้หรือแสดงความรู้สึกสงสัยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้
ครับครูครับ เขียนสงสัย
ครูครับอ่ะ
ใครเขียนสงสัยก็ได้นะคะใครเขียนสงสัยก็ได้เหมือนกัน
น่าจะผิดหัวได้
แปลกใจหรือสงสัย
เอ้ยลืมขีดเส้น
ถ้าถูกแล้วติ๊กถูกได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ถูกหนูก็แก้นะคะเดี๋ยวคุณครูตรวจซ้ำให้ เลื่อนเลื่อน โอ้ยน่ากินน่าอร่อยจังเลยอ่ะโฟกอ่ะ <laughs>
ครูคะแม่หนูบอกว่าถ้าอยากกินน้ำอัดลมวันหนึ่งอ่ะจะต้องกินน้ำ
จ้า
เติม1,000 ลิตรค่ะ
ยังไงนะ ต้องกินน้ำเปล่าไปเจือเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่บอกว่าให้กินน้ำเปล่า
อ๋อ
ml นี่คืออะไรเหรอคะครู
ml ย่อมาจากมิลลิลิตร1ลิตรเนี่ยประกอบด้วย1,000มิลลิลิตรนะคะ1ลิตรมี1,000 ml
เขาเขียนว่า ของหนูนะคะ ขวดนี้มากสุดก็คือ1,000ค่ะ
อืม1,000 ml ก็เท่ากับ1ลิตรนะคะ
เออรู้อะไรไหมว่า รู้อะไรไหมว่าพวกโค้กพวกเนี้ย โค้กมันมีน้ำตาลประมาณ10 ช้อนชา
อืมใช่เขาเคยมีคนวัดไว้อะว่าโค้กเอยนม
ค่ะครู
10ช้อน
เปรี้ยวเอยมีน้ำตาลเท่าไหร่นะคะเราเข้าไปดูข้อมูลได้ ใน Google เขาก็มี
แม่ให้กินค่ะ ถ้า
ซึ่ง
อ่ะข้อที่
กิน
10ช้อนชานี่มันเยอะมากๆนะต่อวันหนึ่งเลยอะ
ข้อสองเสร็จยังคะ
แต่ครับ
อ่ะเราไปต่อข้อที่สามนะคะเฉลยข้อที่สามนะคะชัยโยในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้วนะคะแสดงความรู้สึกดีใจนะคะ ใครถูกแล้วตอบถูกแล้วนะคะติ๊กถูกได้เลย
เรียบร้อย ไชโย ถูกครับแต่ยังผิดนั่น
อ่า
สบายแล้วพูด
ความ
ค่ะ
จ้า
เมื่อไหร่ยายจิ๋มจะ อ่ะหนูเคยเห็นย่าลายไปซื้อ เรียกว่าอะไรอ่ะขนมจีนน้ำยามาย่าลายให้หนูกินด้วยจ้ะ
อร่อยไหมอ่ะ
บ้านอยู่สาม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อย ยายลายบอกว่าได้เยอะมากเลย
อ่าเยอะมากเลย
ยายลายจะซื้อหนูฝากยายซื้อวันที่เขาทำค่ะ ยายจิ๋มเป็นคนทำใช่ไหมคะครู
อืม ใช่ใช่แม่ครูทรายกับยายจิ๋มเป็นคนทำช่วยกันทำปลาแท้ๆเลยนะปลาแท้ๆเลยไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะคะข้นเพราะปลาเลย
ไอ้เพชรจูใช่ไหมคะคือ
ไม่มีทิชชู
มั่น
มีแต่ปลาโอ้ใครจะใส่ทิชชู่ละอันตรายอ่ะทีนี้นะ
มันอร่อยนะคะครูมันแบบ
อร่อยอร่อยอร่อยคุณทรายก็ชอบอืม
กัดทีเดียว กัดทีเดียวน้ำพุ่งเลยค่ะกัดปลาค่ะครู
อ่ะทีนี้เราดูต่อนะคะดูต่อนะข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ข้อที่สี่นะคะให้เลือกคำมานะคะเราเลือกได้ดังนี้ค่ะคำที่ถูกต้องนะคะโอ๊ยลุกไม่ขึ้นเลยคำว่าโอ๊ยเนี่ยแสดงความรู้สึกเจ็บปวดนะคะคนไหนตอบถูกแล้วติ๊กถูกไปได้เลยนะคะ ใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะเราแก้ได้นะคะใช้ปากกาสีแดงแก้ลงไปนะคะ
ถูกถูกถูก
ครูคะมีคำคมมาให้ค่ะ
ขณะนี้เหลือเวลาอีก 5นาทีสุดท้าย5นาทีสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาน่าจะทัน
มีคำคมมาให้ค่ะ
อ๋อคำคมคือคำอะไรอะคะ มองไม่เห็นเลยอะค่ะ
ทำคนบาดทำคมบาดใจหรือเปล่า
อืมคำคมบาดใจ
จ้าได้ฟังค่ะมาจากของเซเว่นอ่านว่าน่ารักแบบคุณมีนามสกุลใช้หรือยัง
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ๋อ กูใส่ก็มีคำคมนะ
ค่ะพูดมาเลยค่ะ
มีด คมไหม
คม มีดคมแต่คำน่ะคมไม่ได้
คมยังไงคะ อ๋อ
มีดคมแต่
มันก็คมนะครับ
มีดคัตเตอร์กรรไกร
โซ่ ไหทองคำ อีกเจ้า มีกรรไกรไหทองคำมันเกี่ยวอะไร
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะหมายถึงคมมีดคมใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> เป็นมุกนะเป็นมุกอ่ะทีนี้ดูต่อนะคะ ข้อที่ห้าข้อที่ห้านะคะ เลือกคำมาเติมลงในช่องว่างนะคะ โทษเธอน่าเห็นใจจริงๆ แสดงความรู้สึกสงสารนะคะ ถ้าใครตอบถูกติ๊กถูกได้เลยนะคะ
เลยค่ะครู
ใครตอบถูกติ๊กถูกไปได้เลย
ถูกครับ
ใคร ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เราแก้ได้นะคะ ใช้ปากกาสีแดงนะคะ แก้ลงไปเดี๋ยวครูทรายตรวจซ้ำให้อีกทีหนึ่ง พี่หอมกระเทียม ของใครมา
มันไม่เหมือน
บ้านใครพี่หอมกระเทียมมาขาย
ครูครับบ้านผมครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้ามาบ้านฮอนแล้วก็ต้องใกล้ๆมาถึงบ้านครูทรายแล้วล่ะ นี่ไงมาแล้ว <laughs> ได้ยินว่าได้ยินว่า
ไม่ได้ยินครับ
ครับ
ครูคะเมื่อไหร่ยายติ๋งกับยายส่งจะทำขนมจีนขายคะมันอร่อยมากเลยค่ะเวลากินกับขนุนทอด
อ่า เดี๋ยวถ้าทำแล้วเดี๋ยวบอกนะถ้าทำเดี๋ยวครูทรายไลน์ไปบอกเฟิร์นทีนี้เด็กๆเราดูต่อค่ะ
ทำอีกไหม
วันนี้นะคะ เราเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสื่อการสอนนะคะ ได้สื่อการสอนมาจากพวนะคะ ทีนี้เด็กๆ วันนี้เราทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง คำอุทานนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเรียนต่อนะคะ ในเรื่องอื่นๆสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำงานให้เสร็จนะคะ ใครทำไม่ทันตามดูย้อนคลิปทำให้เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูทรายมานะคะ งานจะได้ไม่ค้าง แล้วเราจะได้สบายๆ ไม่มีงานกันในวันหยุดนี้นะคะ กระซิบให้นิดนึง วันหยุดนี้อยากรู้ไหม มีเซอร์ไพรส์
อะไรคะ
เดี๋ยวตามไป
ทำงานต่อค่ะ
เดี๋ยวตามไปอ่านในไลน์นะ
นี่นะ
ทำงานต่อใช่ไหมคะ
ไม่มีงานให้เด็กๆสบายๆ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้นะคะ เดี๋ยวตามไปอ่านในไลน์สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ขณะนี้เวลาเหลืออีก2นาทีนะคะครูทรายปิดคลาสเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเตรียมเรียนวิชาต่อไป
สองนาที
ต่อไปเรียนวิชาอะไร
วิชาครูยาดีปีนอกค่ะ
ภาษาอังกฤษ
โอเค งั้นเดี๋ยวครูบีคงเตรียมตัวสอนเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปพบกับครูบีวิชาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ภาษาไทยไปก่อนนะคะ
ภาษาอังกฤษครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ